สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้าน สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกัน แล้วก็กดติดตามให้เหมือนที่ มายเลิฟเจเจ บอกนะคะ มายเลิฟเจเจ ก็อาจจะเป็นวิวเดิมๆ มุมเดิมๆนะคะ มายเลิฟเจเจ บ้านไม่ได้กว้างเนาะ บ้านเล็กนะคะ ก็เลยมีแต่มุมเดิมๆ ที่เดิมนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะนะคะ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่กล้าออกไปถ่ายทำที่อื่นนะคะ บางทีกลัวจะไปรบกวนคนอื่นเขาเนาะ มันไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ เมืองไทยเราท่องเที่ยวเข้าห้างทำอะไรมันได้หลายที่เนาะนะคะ พาไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้เนาะ อย่างมายเลิฟเจอยู่บ้านนอกนะคะ อยู่ในประเทศฝรั่งเศสก็จริง แต่ว่ามายเลิฟเจอยู่บ้านนอกบ้านนอกค่ะนะคะ บ้านนอกก็คือไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมากนะคะ ก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาของเขา แล้วก็บ้านหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ในชนบทเนาะนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรให้ FC ได้ดูชื่นใจเหมือนคนที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตของคนเราเนาะ วาสนาของคนเรา มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ บางคนเข้ามาเขาก็ได้ครอบครัวรวย สามีรวย อยู่ในตัวเมืองก็พา FC ท่องเที่ยวได้หลายๆที่นั่นแหละค่ะ ส่วนมายเลิฟเจเจ วาสนามีเท่านี้ก็อยู่หมู่บ้านเล็กๆ ตามชนบท บ้านนอกบ้านนอกก็ไม่รู้จะพาไปเที่ยวตรงไหนนะคะ บ้านมายเลิฟเจเจก็เล็กนะคะ ก็ไม่รู้จะพาไปดูตรงไหนนะคะ เพราะมันไม่มีอะไรน่าชื่นตาชื่นใจให้ FC ดูนะคะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวมายเลิฟเจเจก็เป็นคนเส้นตื้นเส้นตื้นนะคะ บางทีก็หัวเราะแบบ ยิ่งถ้าเป็นการไลฟ์สดไม่รู้ว่ามายเลิฟเจเจจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามายเลิฟเจเจไม่เคยไลฟ์สดเลยสักทีเนาะนะคะ ตอนนี้มายเลิฟเจเจก็ครบ 4,000 ชั่วโมง ก็เปิดสร้างรายได้เหมือนคนอื่นๆเขานั่นแหละค่ะ ก็รอดูแล้วกันนะคะ คือมายเลิฟเจก็ทำไปเรื่อยๆของมายเลิฟเจแหละค่ะ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่ได้บังคับ หรือต้องกดดันตัวเองนะคะเนาะ ก็คืออยากทักทาย FC ลุงป้าและ FC มายเลิฟเจเจนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมีนะคะ อะไรมาพูดคุยกันนั่นแหละค่ะเนาะ เดี๋ยวมายเลิฟเจเจก็ยังไม่เคยไลฟ์สด แต่ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่ามายเลิฟเจเจเป็นคนเส้นตื้นนะคะ เวลาพูดอะไรแล้วมันจะแบบเส้นตื้นแล้วหัวเราะ บางทีถ้าเรื่องเศร้ามาก็ร้องไห้นะคะ เขาเรียกว่าคนเส้นตื้นนะคะ บางที มีความสุขร้องไห้ก็มีใช่ไหมคะทุกคนไม่จำเป็นต้องเศร้าและต้องร้องไห้ แต่ว่าบางทีเรานะคะก็คือ มันเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายว่างั้นเถอะค่ะ คือเส้นตื้นนั่นแหละเนาะนะคะ ก็เลยมาทักทาย FC ลุงป้านะคะ และวันนี้นะคะเราก็นะคะได้มีนะคะ FC เข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ในคอมเมนต์เนาะ คลิปนี้ My Love JJ ก็จะพูดเนาะในการคือ My Love JJ ไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งเรื่องใครทะเลาะกับใครค่ะ คือ My Love JJ อยากให้ทุกคนนะคะรักกันมีความสุขเหมือนกันหมดนะคะไม่อยากเลือกว่าต้องไปอยู่ข้างโน้น ต้องไปอยู่ข้างนี้คือ My Love JJ จะดูว่าสิ่งที่เราพูดถึงกันคือ My Love JJ รักความเป็นจริงนะคะก็คือ อะไรที่มันมีข้อมูลชัดเจน ข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะ My Love JJ จะชอบส่วนนั้นมากกว่าค่ะ คือเมื่อเราจะพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง หรือจะต้องกล่าวหาใครอีกคนใดคนหนึ่งเนี่ย My Love JJ ชอบที่จะมองดูหลักฐานมากกว่าค่ะ ถ้ามีหลักฐานออกมาชัดเจน ให้เราสามารถเชื่อได้ว่านั่นคือหลักฐานเรื่องจริง นะคะ My Love JJ ก็จะพูดในส่วนที่ว่าเรื่องจริงแล้วถึงจะพูด เพราะว่าถ้าเราไป กล่าวร้ายหรือให้ร้ายใครอย่างเงี้ย มันจะเป็นผลเสียกับการที่ว่า เราไม่มีข้อมูลนะคะ คือ My Love JJ ไม่มีข้อมูลไม่มีไลน์ใครไม่มี อะไรใครไม่มีใครส่งอะไรมาให้คือ My Love JJ ดูข่าว ดูเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้า พูดคุยข่าวสาร และเราเป็นคนที่ติดตามข่าวสารมาตั้งแต่ต้นนะคะ ตั้งแต่ต้นแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วสงสัยกันก็ไปเจอลุง สาบานชัดเจน My Love JJ ก็เลยทุ่ม ตัวสุดตัวสุดใจออกมาปกป้องลุงในส่วนที่ว่าเราเชื่อว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะไปทำสิ่งใด ๆ ได้เลย เขาเรียกอะไรผึ้งบินค่ะ <laughs> กว่ามันจะมาต่อยเราเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะ My Love JJ ก็เลยเข้ามาเต็มตัวตรงนี้แหละว่าทำไม ทำงานอยู่ด้วยกัน เห็นกับตาตัวเองว่าครอบครัวของพี่สาว ซึ่งคนที่ตัวเองสงสัยก็คือพี่เขยเนี่ย ทำงานอยู่ด้วยกัน ทำไมจึงมาสงสัยกันทำไมไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทำไมไปเชื่อช่องข่าวที่ตัวเองไปออก ว่าไทม์ไลน์เขาเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย นักข่าวเขาจะเสนอยังไงก็เรื่องของเขา ทำไมไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไม่มั่นใจตัวเองว่าตัวเองอยู่ด้วยกัน My Love JJ จึงไม่ชอบส่วนนี้ว่าทำไมต้องพูด แล้วมาโกหก พร้อมโกหกให้ลูกว่าหลับเนี่ย มายเลิฟเจเจ เลย คือไม่ชอบส่วนนี้ก็เลยอยู่ข้างลุงเต็มที่เพราะคำสาบานของลุง เพราะ มายเลิฟเจเจ พูดเสมอในคลิป มายเลิฟเจเจ ว่าเวรกรรมบาปกรรมมันมีจริงคำสาบานคำสาปแช่งนี่มันมีจริงๆ มายเลิฟเจเจ ก็เคยเล่าให้ FC ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ มาตลอดว่า มายเลิฟเจเจ เจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว อันนี้แค่ มายเลิฟเจเจ ทำกับนก แล้วนกมันก็มีชีวิตเหมือนคน ยิ่งเราไปทำกับคนน่ะ คนที่เขามีชีวิตมีจิตใจ มีความรู้สึกแล้วก็สามารถสาปแช่งได้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับตัวเราเนี่ย แล้วทำไมนะคะ เราจึงไม่กลัวบาปสิ่งนั้นไง มายเลิฟเจเจ เห็นลุงสาบานเต็มกำลัง คือพร้อมเต็มที่แล้ว ในเมื่อไม่เป็นคนทำก็จะพูดออกไปให้มันแรงสุดๆ เพราะเราไม่ได้ทำนี่แหละคือสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ ต้องเดินเข้ามาแล้วอยู่ข้างลุงตลอดนะคะ ก็คือเป็น FC ลุงมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละค่ะนะคะ ก็คือแล้วมาเจอครอบครัวของป้าที่ย่ำยีป้าได้ทุกอย่าง เราเห็นครอบครัวผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทำลักษณะแบบนั้นกับป้าอีกอะแล้วมาเจอแทนที่จะห้ามลูกกลับมานั่งหัวเราะส่งเสริมในคลิปกัน มายเลิฟเจเจ ยิ่งสงสารป้าเข้าไปอีกอ้าว FC ป้าไปด้วยเลยไหนๆก็ครอบครัวเดียวกันโดนเขากระหน่ำขนาดนั้นเลย นี่แหละค่ะ มายเลิฟเจเจ จึงออกมาเล่าข่าวสาร ส่วนเรื่องที่ใครจะทะเลาะกับใคร มายเลิฟไม่สนใจในส่วนนั้น มายเลิฟเจเจ ดูให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แล้วใครที่พูดความจริงความไม่จริง FC ตัดสินเองได้ในส่วนนั้นนะคะ คนที่เป็น FC ตัดสินเองได้ว่าคุณจะเชื่อใคร แต่ มายเลิฟเจเจ ไม่คือเราไม่สนับสนุนให้ไปถล่มกันและกันนี่แหละค่ะ คือความที่ว่าเราทำ YouTube เหมือนกันทุกคน ทุกคนต่างอยากมีรายได้ สร้างรายได้เพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวตัวเองนะคะ ต่างคนก็ต่างอยากมีรายได้ เราควรจะสนับสนุนซึ่งกันและกันทำคอนเทนต์ใครจะทำคอนเทนต์อะไรมันเป็นสิทธิส่วนตัว เราไม่สามารถที่จะไปห้ามใครได้ในส่วนนี้คือความคิดของ มายเลิฟเจเจ นะคะ เพราะว่า YouTube มันคืออิสระเสรี ตัวตนเราเป็นเจ้าของ ผู้จ่ายเงินเป็นเจ้านายเรา ก็คือ Google เจ้าของเว็บ Google ที่เขาสร้าง Google ขึ้นมาเพื่อให้เราไปนะคะ สมัครแล้วก็มี Gmail มาเปิดช่อง YouTube เพื่อทำมาหากินนี่แหละค่ะ มายเลิฟเจเจ จึงบอกว่าเราทุกคนสามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกอย่าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดต้องทำคอนเทนต์ไม่ใส่ร้ายผู้อื่น ต้องทำคอนเทนต์ด้วยความจริง เอาหลักฐานความจริงมาพูด ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ พอไม่รู้แล้ว เดาสงสัยมั่ว คนที่โดนสงสัยก็คือคนที่เสียหาย ก็เหมือนที่ มายเลิฟเจเจ ยกตัวอย่างนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงตัวอย่างง่ายๆ ตัวอย่างลุงป้ามีให้เห็น ให้ FC ไปดูว่าการที่สงสัยนี่แหละ แล้วคนที่สงสัยเป็นไง และคนที่ถูกสงสัยเป็นไง คนที่ถูกสงสัยอย่างลุงป้าโดนด่าทั่วประเทศเห็นไหมคะ เพราะการว่าสงสัยแต่ไม่มีหลักฐานความจริง ส่วนตัว มายเลิฟเจเจ จะเชื่อหลักฐานความจริง มากกว่าคำว่าแค่สงสัย เพราะเราสงสัยใครก็ได้ แต่ไม่ควรพูดว่าเราสงสัยคนนี้ให้คนอื่นฟัง เพราะมันไม่มีหลักฐาน เมื่อเราไม่มีหลักฐาน คนที่เราสงสัย คนที่เราพูดถึง เขาอาจจะเกลียดคนโน้น หรืออาจจะเกลียดเราก็ได้นะคะ เราไม่รู้ว่าคนที่เราพูดถึงน่ะ ให้อีกคน 2-3 คนขึ้นไปฟังเนี่ย ไอ้ 2-3 คนขึ้นไปฟังเนี่ย เขาจะเกลียดเรา หรือจะเกลียดคนที่เราสงสัย เพราะเราไม่รู้ความคิดของเขาไงคะ บางคนเขาอาจจะเกลียดเรา เฮ้ย หลักฐานไม่มี ทำไมพูดปากเปล่าเนี่ย บางคนเขาก็คิดอย่างนั้น เพราะความคิดของคนเราแตกต่างกันได้ แต่ไม่ควรจะนะคะ ย่ำยีหรือทำอะไรที่มันแบบนะคะ อยากให้รักสามัคคีกันมากกว่านะคะ คือ มายเลิฟเจ ให้ใจทุกคนเลยค่ะนะคะ ให้ใจทุกคนนะคะ แล้ว มายเลิฟเจเจ ก็เป็นคนที่ยืนยันตัวตนของตัวเองเสมอนะคะ มายเลิฟเจเจ บอกเสมอว่ารักชอบก็ติดตาม มายเลิฟเจเจ เพราะ มายเลิฟเจเจ เป็นแบบนี้ ความคิด มายเลิฟเจ เป็นแบบนี้นะคะ ยืนยันตัวตนให้ฟังเสมอค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดคือไม่ชอบการดูถูกดูแคลนเหยียดหยาม และก็ให้ร้ายป้ายสีผู้อื่นโดยไม่มีหลักฐานนะคะ นี่คือตัวตนของ มายเลิฟเจ ไม่ชอบคนที่คดที่โกงนะคะ ไม่ชอบส่วนนั้น ก็ออกมาพูดในสิ่งที่เรามองแล้วว่าคนคนนั้นโกงจริงหรือเปล่า คนคนนั้นนะคะ มีหลักฐานจริงหรือเปล่า นี่แหละค่ะ อยากให้กำลังใจทุกคน เพราะทุกคนเข้ามาทำ YouTube เพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว บางคนไม่มีงานอื่นทำก็หวังพึ่ง YouTube เพื่อหารายได้นะคะ ทุกคน เราควรเห็นใจเราเป็นคนไทยด้วยกันนะคนไทยด้วยกันย่อมเห็นใจคนไทยด้วยกันนะคะ อันนี้คือเราทุกคนคือคนที่เขามีพร้อมอยู่แล้ว เขาเอาตัวเองรอดค่ะ แต่เราเป็นยูทูบเบอร์หากินเช้าค่ำกันเนี่ยนะคะ เราไม่มีอะไรอะทำงานก็ไม่มีงานทำอยู่แล้วอะมาทำยูทูบเบอร์ก็เพื่อจะได้รายได้ในส่วนนี้ บางคนอาจจะทำงานเพิ่ม ขายของเพิ่ม มันก็คือรายได้ส่วนหนึ่งเข้ามาอีกทำ YouTube กับขายของเพิ่มแค่นี้ มันไม่ทำให้เรารวยเป็นมหาศาลแน่นอน ถ้าเราไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็อยากให้คนไทยทุกคนเรานี่แหละค่ะ สนับสนุนกันค่ะนะคะยูทูบเบอร์คือเป็น ของคนต่างชาติที่เราสามารถสร้างรายได้ได้จากเขาอะค่ะ อย่าทำให้คนไทยเราต้องขัดแย้งกันนะคะ คือส่วนตัวคิดอย่างนี้เนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มายเลิฟเจเจบอกเสมอ คนทุกคนนะคะ ถ้าเราจะสนับสนุนสิ่งใดหรือแม้แต่การทำบุญเนี่ย เราต้องดูตัวเราเป็นหลักว่าเราพร้อมแค่ไหน เรามีต้นทุนมากเท่าไหร่ เมื่อมีต้นทุนมากเราอยากทำบุญเท่าไหร่เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่เมื่อคนบางคนไม่มีต้นทุนเหมือนมายเลิฟเจเจต้นทุนไม่เยอะ ก็ทำตามกำลังของเราที่มีค่ะ มีน้อยทำน้อยนะคะ ไม่มีเลยก็ดูคลิปดูไลฟ์สดให้ลุงป้าให้ยูทูบเบอร์เพื่อนๆเราทุกคน หรือซื้อของซื้อผลิตภัณฑ์ของยูทูบเบอร์ FC ลุงป้า ตัวลุงป้าที่ค้าขายทางออนไลน์กันนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือแรงสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่มีดูคลิปดูไลฟ์สดไม่ข้ามโฆษณา นี่ก็คือแรงกำลังใจที่เราส่งถึงกันแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ TP Skin บริษัทมนโอมนั่นแหละค่ะ และก็ของ YouTube ของ FC ลุงป้าค้าขายทางออนไลน์กันนี่แหละค่ะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้พูดประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ